ข่าวดีคนมีฝีมือครับ เพราะตอนนี้ครม.ไฟเขียวขึ้นค่าจ้างใหม่ให้กับ 13 สาขาเลยครับ โดยคณะรัฐมนตรีนะครับมีการรับทราบเรื่องอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 13 สาขา ตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอครับ ซึ่งในการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีมติเห็นชอบให้กำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ 13 สาขาครับ เช่นคนขับรถทัวร์ครับ ช่างรถยนต์ไฟฟ้า คนขับรถบรรทุก คนเขียนภาษา C หรือภาษาคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็ครูสอนมวยไทยเป็นต้นครับ โดยอัตราค่าจ้างเนี่ยจะอยู่ที่ 485 บาทถึง 800 บาทต่อวัน มีผลบังคับใช้ 90 วันหลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้แรงงานฝีมือนะครับได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม จูงใจให้พัฒนาฝีมือให้เป็นที่ยอมรับ มีความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็เพิ่มหลักประกันรายได้ด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับคนที่ยังว่างงานกำลังหางานอยู่นะครับ กระทรวงแรงงานจะเตรียมจัดงาน Job Expo Thailand 2025 นะครับ มหกรรมหางานระดับชาติในระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 มิถุนายน 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ได้มีงานทำอย่างทั่วถึง แล้วก็เตรียมความพร้อมของกำลังแรงงานในอนาคตด้วย ซึ่งภายในงานนะครับก็ได้มีการรวบรวมตำแหน่งงานในประเทศนะครับ มากกว่า 500,000 อัตรา และงานต่างประเทศนะครับอีก 100,000 อัตราเลยครับ ใครว่างงานอยู่กำลังมองหางานอยู่ก็ไปกันได้ครับที่งาน Job Expo Thailand 2025 ในวันที่ 6-8 มิถุนายนที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ